คือเรื่องมันเป็นอย่างนี้คือช่วงโควิดการทำงานของเราเนี่ย
นี่นะฮะ อุปกรณ์เสริมนะครับ
คราว
สายชาร์จใบ
นี้บริษัทเนี่ยก็ต้องลด
แมนนวลนะฮะ
ลดพนักงาน
นี่เวลาได้แสงไฟสีเขียวจะขึ้นนะฮะ
ที่เราไม่
นี่แสงในร้านยังขึ้นเลยนะฮะ
เราแทบจะว่าง
ถ้าเป็นแสงแดดก็จะขึ้นชัดเลยนะฮะ
วันหนึ่ง
นี่ไม่มีแสงก็ไม่ขึ้นถ้ามีแสงก็จะขึ้นแผ่นนี้จะชาร์จนะฮะ
ผมก็บอกว่าเฮ้ย
ไฟนะฮะกด2ทีจึ๊กจึ๊กเปิดเลยนะฮะกด1ทีเปลี่ยนโหมดครับ ที่เป็น SOS นะครับ
ไม่เอามึงลดเวรมึงแน่นอนภรรยา
กดอีกทีนึงสว่างเฉยๆเลยนะฮะ ก็จะวนไปนะฮะถ้าจะปิดก็คือกด2ครั้งนะครับปิดการใช้งานไฟนะฮะ เรียบร้อยนะครับรูชาร์จนะฮะ ไฟเข้าไฟออกนะฮะมีนะครับผมนะครับ
มากแล้วก็ฐานมันจะได้เร็วก็เริ่มทำคลิปเกี่ยวกับการให้ความรู้เกี่ยวกับทันตกรรม
นี่นะฮะนี่คือระดับไฟที่ มีอยู่ในเครื่องนะครับ
ติดตามผมได้